สวัสดีครับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ นะสมปองมีเดียนะครับเป็นทีมงานของศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วก็นาย Channel นะครับ อัปเดตล่าสุดของบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้ช่างก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ หลังจากที่ หยุดหลายวันนะฮะในช่วงของการไปทำบุญเข้าพรรษากันนะครับผม ก็จะเข้ามา ช่างไม่มากเหมือนสมัยก่อนครับเพราะว่ามันเป็นงานละเอียดขึ้นนะครับผม ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับนี่ครับห้องน้ำหนึ่งห้องแล้วก็เป็นห้องอเนกประสงค์หรือเป็นห้องนอนก็ได้นะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำขังอยู่เพราะว่ามีการฉีดน้ำนะครับ ใส่ปูนนะครับเพื่อให้มีความ ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับมันเป็นเทคนิคของช่าง ของแต่ละบุคคลนะครับผม เท่าแก่ช้างก็ตรวจงานครับผมตรวจงานหลังจากที่ นะครับเข้าพรรษาไปหลายวันนะครับตอนนี้ ขยันขันแข็งมาก นาย Channel ก็อยู่ชั้นบนครับตอนนี้ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันดีมากๆนะครับ นี่ครับผม ก็บรรยากาศในชั้นล่างนะครับผม1ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำ1ห้องรับแขกนะครับ ช่องลมใหญ่มากทางทิศเหนือนะครับผม นามิวสิกก็ว่าได้นะอันนี้คืออยู่ด้านหลังของบ้านนะครับก็คืออยู่ทางทิศตะวันตกพอดีนะครับผม บันไดขึ้นมาดูบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังทำนะครับ เสานะครับผมเป็นงานปูน จับเสี้ยมนะพวกวงกลมประตูหน้าต่างโค้งต่างๆนะครับมุมเสาต่างๆนะครับ มีการวัดระยะแบบงานประณีตละเอียดมาก มาดูห้องข้างบนนะครับอยู่ด้านทิศตะวันออกนะครับตรงนี้อยู่นะฮะทางเข้าบ้านพอดีนะครับผม ไปรับดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ามีระเบียงหน้าบ้านสวยงามมากๆครับ ตอนนี้ก็ทำเสี้ยมนะครับกรอบ ประตูหน้าต่างแล้วครับผม ไปเรื่อยๆนะครับเป็นงานละเอียดนะครับผมงานละเอียดมากงานชิ้นนี้นะครับ แล้วก็มีการวางแบบนะครับว่าตู้เสื้อผ้าอยู่ทางไหน นะครับ ทีวีใส่ตรงไหน นะครับโต๊ะแป้งโต๊ะรับแขก ห้องทำงานตรงนี้เป็นห้องน้ำฮะ ข้างบนจะมี2ห้องนอนนะครับแล้วก็มี2ห้องน้ำ คือแต่ละห้องก็จะมี ห้องน้ำอยู่ในตัว อันนี้เป็นห้องที่2อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ นี่ครับตรงนี้มีไว้ทีวีด้วยนะครับผม ออกแบบไว้นะครับเพราะว่าการทำงานนะครับมันก็จะออกแบบ นะครับให้ลงตัวนะครับมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับแต่ละห้องข้างบนมี2ห้องใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งเข้ามาปุ๊บขวามือจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเลยครับตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ทีวีนะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกับที่นอนอยู่แล้วครับผม <laughs> หน้าต่างบานใหญ่มากครับผมดูทิศตะวันตกเลยครับผมด้านนี้นะครับ สวยงามมากๆครับพี่น้องนะวิวสุดยอดเลยนะครับอยู่กับท่ามกลางธรรมชาตินี่ถือว่าสุดยอดครับ ชีวิตนี้มีความสุขมากๆครับพี่น้อง นะบรรยากาศก็อยู่ด้าน นะทางทิศใต้นะครับตัวนี้นะครับก็สวยงามนะอลังการงานสร้างนะครับ สูงโล่งโปร่งสบายตามสไตล์ของศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง ด้านล่างก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านนะติดตามช่องสมปองมีเดียด้วยนะครับกำลังใจในการทำงานในคลิปอัปเดตล่าสุดไปเรื่อยๆนะครับผม